ดราม่านักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยนะครับทุกคนจะเป็นยังไงถ้านักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยของเรานะครับใน สองพันยี่สิบสี่ ครับไม่ได้กระโดดขึ้นฟาดเหมือนกับกระโดดขึ้นฟาดลูกตะกร้อนะครับทุกคนแต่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 ผมได้ยินข่าวแว่วๆว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับผม ก็เกิดดราม่าซะแล้วนะครับเกี่ยวกับการกระโดดขึ้นฟาดนั่นเองนะครับทุกคนครับ ส่วนเรื่องดราม่ามันจะดราม่ายังไงเรามาฟังคลิปนี้กันครับ ก่อนที่จะไปรับชมและฟังนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมโอเคครับเราไปติดตามข้อมูลกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นมายังไงทำไมเราถึงจะไม่ได้ขึ้นฟาด สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับทุกคนรู้หรือเปล่าว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนักกีฬาเทคบอลของเรานะครับเกิดดราม่าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการขึ้นฟาดนะครับผมซึ่ง ทีมชาติไทยของเรานะครับนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยสร้างชื่อเสียงมาในแบบโอ้โหเยอะมากแล้วพัฒนาการของการเล่นกีฬาเทคบอลนะครับพัฒนาไปได้เร็วมากนะครับทุกคนครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นวิดีโอนะครับผมก็โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับผมเอามาพากเป็นภาษาอีสานอย่างนี้ก็โดนนะครับทุกคนครับไม่เป็นไรครับมาเริ่มต้นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคนแต่ว่าไม่เอาเป็นวิดีโอแล้วนะครับผมก็มาทำในรูปแบบของอ่า ข้อมูลมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เอฟ ซี ทุกคนดีกว่านะว่ามันเป็นมายังไงในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเนี่ยโอ้โหทางสมาคมแห่งกีฬา เทคบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ทำผลงานแล้วถือว่าสุดยอดนะครับผมไม่ได้ไปดูนะผมว่าจะไปดูนะครับติดสอนก่อนนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆผมเองนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับทุกคนครับก็หลังจากที่นะครับ กีฬาเทคบอลทีมชาติไทยของเราครับได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะครับโอ้โหกระฉ่อนโลกจริงๆนะครับเกี่ยวกับการลีลาการขึ้นฟาด นะครับกระโดดขึ้นฟาดของทีมชาติไทยของเรานะครับทุกคนครับก็ในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม นะครับทีมชาติไทยของเราก็ได้รางวัลนะครับสองเหรียญทองเลยนะครับสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับเป็นไงครับทุกคนถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ธันวาที่ผ่านมานะครับผม ต้องบอกเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เทคบอลนะครับได้มีแผนนะครับได้มีแผนที่จะลุยในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกแน่นอนนะครับทุกคนครับทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ แต่แต่มันเกิดดราม่าตรงนี้นะครับทุกคนครับ ฝรั่งนะครับเขาเห็นลีลาการขึ้นฟาดของเรานะครับ แล้วก็เขาก็ได้ไป ร้องเรียนนะครับร้องเรียนท่ากระโดดฟาดของเรานะครับ ว่ามันอาจจะผิดกฎอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับผม แล้วมันเป็นยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับนักกีฬาเทคบอลของไทยนะครับผมเกี่ยวกับการขึ้นฟาดนะครับผม หลังจากที่กระแสเทคบอลในเมืองไทยของเราเนี่ยครับโอ้ได้ รับความนิยมนะครับ บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนครับโดยเฉพาะศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ครับทุกคน ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็มีกองเชียร์นะครับแล้วก็คนติดตามเชียร์เนี่ยการถ่ายทอดสดแล้วก็ไปดูข้างสนามเนี่ยเยอะมากแล้วครับทุกคนแน่นอนครับในเมื่อกีฬาเทคบอลของเราเนี่ยพัฒนาไปได้เร็วแล้วครับสามารถชิงแชมป์โลกได้นะครับทุกคนก็ทางสมาคมก็มีแผนที่จะ ต่อยอดการพัฒนานะครับแบบครบทุกมิติเลยนะครับ ทั้งจะส่งนักกีฬานะครับเข้าแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนในระดับนานาชาติให้มากขึ้นเลยครับทุกคน คิดดูสิโอ้โหระดับนานาชาตินะครับ ผมก็อยากเล่นนะครับแต่มีโอกาสนั้นไหมครับทุกคนก็จะส่งเสริมนะครับ ทางสมาคมก็จะส่งเสริมการจัดแข่งขันในประเทศทุกระดับเลยนะครับงานนี้นะครับเราก็จะได้เห็นเด็กๆมาเล่นเทคบอลกันเยอะเลยนะครับทุกคนครับ ระหว่างเทคบอลกับตะกร้อนะครับอะไรจะไปเกิด ในต่าง ในต่างประเทศมากกว่ากันนะครับโอ้โห ระดับโลกนะครับ กีฬาเทคบอลของเรานะครับทุกคนก็นั่นแหละครับ ทางสมาคมเนี่ยจะสร้างฐานนักกีฬานะครับและโค้ชและผู้ตัดสินนะครับ และก็รวมถึงทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเลยทุกคน สุดยอดทัวร์นาเมนต์ระดับโลกทุกคน สำหรับการส่งแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับโอ้โหนี่คือแผนงานของสมาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคน กีฬาเทคบอลนะครับ เรื่องที่จะส่งนักกีฬาเนี่ยออกแข่งขัน นะครับทุกทัวร์นาเมนต์เลยนะครับแล้วก็จัดแข่งขันให้กับกกทนะครับ นอกจากนี้ครับทุกคนครับโอ้โหหลังจากที่หลายชาติเนี่ยเริ่มเห็นฝีเท้าของเรานะครับในการ ระดับ การแข่งขันระดับโปรทัวร์นะครับรวมไปถึงชิงแชมป์โลกครั้งที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ สองพันยี่สิบสาม เองนะครับทุกคน ก็พวกต่างชาติและระดับโลกนะครับ นานาชาติเขาก็เริ่มหันมาจับตามองครับนักกีฬาไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นชาติที่มีเทคนิคการเล่นที่มีเป็นเอกลักษณ์ครับเฉพาะตัวโดยการกระโดดขึ้นฟาดนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งก็มักจะทำแต้มได้เสมอเรื่องนี้หลายชาติกำลังแก้ทางเราอยู่เออ ต่างชาตินะครับ ต่างชาติก็กำลังจะแก้ทางเราอยู่นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเขาห้ามกระโดดขึ้นฟาดนะครับห้ามเล่นลูก บนอากาศสูงเกินศีรษะนะครับ โอ้โหเราจะนึกภาพออกยังไงเราทำไงครับครึ่งรอบสามารถเตะครึ่งรอบได้นะทุกคนครึ่งรอบได้แล้วก็ลูกปาดลูกเหยียบประมาณนั้นนะครับทุกคนครับ ก็นั่นแหละครับ อ่าอันนี้ผมไม่ได้มาแบบคุยมั่วๆนะครับนี่ผมก็อ่าไปเอาข้อมูลในสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยเหมือนกันนะครับทุกคนครับเอามาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ยังไม่ อ่ารู้นะครับ ได้รู้กันนะครับทุกคนครับ ส่วนโอกาสที่ทางสหพันธ์เทคบอลนานาชาตินะครับ จะเปลี่ยนกฎกติกาห้ามกระโดดขึ้นฟาดนะครับ ทุกคนอย่างที่มีประเด็นว่าบางชาติได้ร้องเรียนไปแล้วนะครับ บางชาตินะครับ ร้องเรียนไปแล้วนะครับ ทุกคนร้องเรียนไปแล้ว เพราะมองว่าเอาเปรียบคู่แข่งเกินไป ก็เอาเปรียบตรงไหนครับ ก็มันเป็นเทคนิคในการทำแต้มนะครับ ทุกคนก็ ทุกคนก็สามารถฝึกกันได้นะครับ เขาไม่ฝึกกันเองนะครับ ซึ่ง บางท่า ตีลังกากลับหลังนะครับ ต่างชาตินี้ก็โอ้โหมีเทคนิคดีกว่าเราดีครับ ในการตีกลับหลังนะครับ ถ้าจะมาฝึกขึ้นฟาดเนี่ยก็ง่ายสำหรับเขามากถ้าเขาฝึกนะครับ ทุกคน ก็นั่นแหละครับ แต่ว่าก็ทางสมาคมก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นสิ่งที่ทำได้นะครับ เป็นสิ่งที่ทำได้และไม่ ได้มีการห้ามแต่อย่างใดนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นเรื่องของทักษะระดับสูงนะครับ ที่ช่วยสร้างสีสันและความน่าตื่นเต้นตื่นใจให้กับการแข่งขันมากกว่า มันก็จริงนะครับ ลองคิดสภาพดูว่าถ้าทีมชาติไทยเนี่ยไม่กระโดดขึ้นฟาดไม่ไปโชว์ลีลาให้ชาวต่างชาติดูนะครับ จะมีสักกี่กองจะจะมีสักกี่คนนะครับ ที่จะไปเชียร์แล้วก็โอ้โห แบบลุ้นกันขนาดนี้ มันดูเฉยๆไปเลยนะครับ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบมันมันไม่ว้าวอ่ะขนาดฝรั่งเห็นเราขึ้นฟาดเนี่ยนะครับกองเชียร์เขายังชอบทุกคนถ้าเทคบอลขาดทีมชาติไทยไปนะครับ ไม่ น่าจะไม่ได้รับความสนใจ เยอะนะมากเท่าไหร่นะครับผมน่าจะอ่า ไม่มีใครชอบดูนะครับ ก็เหมือนผมเห็นอ่าฝรั่งเขาแข่งกันนะผมก็เฉยๆนะครับเหมือนเดาะแล้วก็ปาดแล้วก็เหวี่ยงขาแค่นั้นนะครับมันรู้สึกไม่โอ้โหเหมือนทีมชาติไทยของเราครับเวลาทีมชาติไทยของเราตั้งขึ้นทีกระโดดขึ้นฟาดทีเนี่ยโอ้ฝรั่งยังว้าวนะครับยังโอ้โหยังโหเลยครับทุกคนโอ้โห ก็เหมือนกับการ แข่งตะกร้อนะครับพอเวลาขึ้นฟาดทีเนี่ยโอ้โหกองเชียร์นี่ร้องลั่นกรี๊ดลั่นสนามเลยนะครับทุกคนครับก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนครับโอเคครับเราก็ติดตาม ให้กำลังใจนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยของเราต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแผนในการต่อสู้หรือลุยใน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย จะสนุกหรือจะเป็นยังไงโอเคครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นดราม่า เรื่องนี้ เม้นได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ